คุณหญิงจุ๋มเริ่มมีบทบาท พันเอกหญิงและพิเศษหญิงคุณหญิงมนัสยา ทิพยวชิรภักดิ์ แห่งพระตำหนัก VMY ซึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 17 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ 904/813 พระตำหนัก VMY พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมทั้งสุกรรมหีบเชิงชาย และพระพิธีธรรมหนึ่งคืน และพระราชทานพวงมาลาดังนี้ วปร 904 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สท HMHV สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มอร พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ พระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ VMY พันเอกพิเศษหญิง คุณหญิงมนัสยา ทิพยวชิราภักดิ์ พระตำหนัก VMY มอบให้ร้อยตรีหาญ บุญแจ้ง เชิญไปยัง ณ ศาลา 1 วัดทองพุ่มพวง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี เพื่อประกอบพระราชพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เชิญพวงมาลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ พระที่นั่งอภิเษกดุสิต พันเอกพิเศษหญิง คุณหญิงอนุสรา สุขสวัสดิ์ วัชราภรณ์ และพวงหรีดของ พันเอกพิเศษหญิง คุณหญิงมนัสยา ทิพยวชิราภักดิ์ พันเอกพิเศษหญิง คุณหญิงพลัทธียา ภัทริยาลงกรณ์ ไปวางหน้าหีบศพ นางประไพ มหายศนันท์ มารดาของพลตรี กิตติ มหายศนันท์ ประจำสำนักพระราชวังพิเศษ ระดับ 10 ณ ศาลาประชาร่วมใจ วัดพระเกิด ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน คุณหญิงจุ๋มเริ่มเคลื่อนไหวเรื่องพวงหรีดหรือหรีดมาลาสองครั้งแล้ว เริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้น